สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูตานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนในเนื้อหาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ในหน่วยลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงโครโมโซม ดี เอ็น เอ แล้วก็ยีนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำว่าลักษณะทางพันธุกรรมกันก่อนนะคะ ว่าหมายถึงอะไรนะคะ มันก็หมายถึงลักษณะต่างๆที่ถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่ง หรือว่ารุ่นต่อๆไปนะคะ กล่าวง่ายๆเลยก็คือลักษณะที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษก็คือรุ่นปู่ย่าตายายมาสู่รุ่นพ่อแม่ แล้วก็มาสู่รุ่นลูก แล้วก็สู่รุ่นหลานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสีตาสีผิวการมีลักยิ้มเป็นต้นแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย และก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในมนุษย์เท่านั้น ในพืชก็เกิดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ในสัตว์ก็เกิดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะ ตัวอย่างในภาพเจ้าลูกสุนัขตัวนี้นะคะ ก็เกิดการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมสีขนนะคะ สีดำนะคะ มาจากสุนัขเพศผู้เดานะว่าเป็นเพศผู้นะคะ และก็ได้รับการถ่ายทอดขนสีขาวมาจากสุนัขเพศเมียนะคะ ก็แสดงว่าในสัตว์ก็เกิดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมดังตัวอย่างเป็นการถ่ายทอดเกี่ยวกับสีขนนั่นเองนะคะ ทีนี้เจ้าลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่ามันถ่ายทอดมาจากส่วนไหนของร่างกายของเรา คำตอบก็คือมันผ่านทางเซลล์นั่นเองนะคะ ที่เราเรียนในชั้นม หนึ่งนะว่าในเซลล์นะคะจะมีองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือนิวเคลียสนะคะ คุณครูขยายมาคือภาพนี้นะคะ มันคือนิวเคลียสนะคะ ซึ่งเจ้านิวเคลียสเนี่ยนอกจากทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมต่างๆภายในเซลล์แล้ว ยังทำหน้าที่ควบคุมสารพันธุกรรมต่างๆ ซึ่งถ้าเราไปขยายดูภายในนิวเคลียสแล้ว มันจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่เรียกว่าโครโมโซมนะคะ และถ้าเอาโครโมโซมมาคลายออก จะมีองค์ประกอบที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอ และถ้าเอา ดี เอ็น เอ มาแบ่งเป็นท่อนท่อนท่อน จะมีส่วนที่เรียกว่ายีนนะคะ ปรากฏอยู่ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักทีละส่วนกันเลยนะคะ อ่ะ นิวเคลียสนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มันทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานและกิจกรรมต่างๆของเซลล์ และที่สำคัญเป็นแหล่งที่อยู่ของสารพันธุกรรมนะคะ เจ้าสารพันธุกรรมก็คือส่วนตรงนี้นะคะ ที่อยู่ข้างในนะคะ ตรงนี้ขาวๆที่เราเห็นตรงนี้เราเรียกว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเจ้าสารพันธุกรรมอยู่นั่นเองนะคะ มาถึงแล้วนะ โครโมโซมนะคะ ก็คือเจ้าเส้นด้ายหรือว่าเจ้าโครมาตินที่อยู่ในนิวเคลียสนั่นแหละ มันขดเป็นแท่งเหมือนปาท่องโก๋ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะ รูปร่างมันคล้ายๆกับปาท่องโก๋นะคะ เพื่อที่มันจะได้เกิดการแบ่งเซลล์ได้อย่างสะดวกนะคะ แต่ถ้าช่วงเวลาที่มันเป็นเส้นด้ายอย่างที่คุณครูบอก เราจะเรียกมันว่าโครมาตินนะคะ ทีนี้รูปร่างของโครโมโซมนะคะ เขาบอกว่ามันรูปร่างคล้ายกับปาท่องโก๋นะคะ มันจะประกอบไปด้วยสองโครมาติดนะคะ และส่วนที่เชื่อมกันระหว่างโครมาติด เราจะเรียกมันว่าเซนโตเมียร์ นั่นแหละก็ดูจากภาพนะ เอาโครโมโซมนะคะ ก็คือเจ้าเส้นโครมาตินนะคะ ถ้าเป็นเส้นด้ายแบบนี้ที่อยู่ภายในนิวเคลียสนะคะ เราจะเรียกมันว่า โค โม ทินนะคะ แต่พอมันแบ่งเซลล์ มันจะเลิกเป็นเส้นด้าย มันจะกลายเป็นแท่ง เราจะเรียกมันว่าโค โมโซมนะคะ ซึ่งในหนึ่งในหนึ่งโครโมโซมจะประกอบไปด้วยโครมาติดสองอัน อันนี้ก็คือขาอันหนึ่ง เราก็เรียกโครมาติดอันที่หนึ่ง อันนี้ก็ขาอีกอันหนึ่งก็เรียกว่าโครมาติดอันที่สอง และจุดที่เชื่อมกันระหว่างโครมาติดสองอันตรงนี้ เราเรียกมันว่าเซนโตเมียร์นะคะ ซึ่งเจ้าเซนโตเมียร์เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่กึ่งกลางนะ บางครั้งนะคะ มันเป็นปาท่องโก๋ที่มีรูปร่างเชื่อมติดกันบริเวณตรงปลายแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้สรุปแล้วนะคะว่า โครโมโซมประกอบไปด้วยสองโครมาติด จุดที่เชื่อมกันเรียกว่าเซนโตเมียร์อ่า ทีนี้เราจะแบ่งชนิดแล้วก็จำนวนของโครโมโซมออกเป็นสองส่วนสำคัญ นั่นก็คือส่วนแรกเราเรียกว่าออโตโซมนะคะ ออโตโซม มันคือโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะต่างๆของร่างกายนะคะ อันนี้พูดถึงในมนุษย์นะคะ จะมี ยี่สิบสอง คู่ อีกส่วนหนึ่งจะเรียกว่าโครโมโซมเพศหรือว่าเซ็กโครโมโซมนะคะ จะทำหน้าที่ในการควบคุมเกี่ยวกับโครโมโซมเพศนะคะ เกิดขึ้นในคู่ที่ ยี่สิบสาม โดยจะมีโครโมโซมเพศเป็นสองชนิด คือโครโมโซม X แล้วก็โครโมโซม Y นะคะ อ่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างเฉพาะในมนุษย์เนาะ สมมุติว่า อ่า ในมนุษย์ผู้ชายนะคะ ในมนุษย์ผู้ชายก็จะมีโครโมโซม โครโมโซมที่เป็นออโตโซมทั้งหมด ยี่สิบสอง คู่ บวกกับโครโมโซมเพศอีกหนึ่งคู่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยโครโมโซม X หนึ่งตัว และ Y หนึ่งตัวนะคะ แต่ถ้าในเพศหญิงนะคะ ถ้าในเพศหญิงก็จะมีออโตโซมเท่ากับเพศชายเลย คือมีทั้งหมด ยี่สิบสอง คู่นะคะ บวกกับโครโมโซมเพศที่เป็น X ด้วยกันทั้งคู่นะคะ นี่คือลักษณะของโครโมโซมในเพศหญิงและก็ในเพศชาย ตรงนี้เราเรียกว่าออโตโซม เป็นโครโมโซมที่ควบคุมลักษณะของ ร่าง กาย ส่วนตรงนี้เราเรียกว่าโครโมโซมเพศนะคะ ซึ่งควบคุมเกี่ยวกับลักษณะทางเพศนะคะ อ่ะมาดูภาพนะคะ อันนี้เป็นโครโมโซมเพศหญิงแล้วก็โครโมโซมเพศชายนะคะ เขาบอกว่าในมนุษย์เราจะมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด สี่สิบหก แท่งนะคะ ซึ่งในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดก็มีจำนวนโครโมโซมที่ไม่เท่ากันนะคะ อย่างที่บอกนะ มีส่วนหนึ่งเป็นออโตโซม อีกส่วนหนึ่งเป็นโครโมโซมเพศนะคะ อันนี้ก็คือโครโมโซมคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม ไล่ไปนะคะ จนมาถึงตรงนี้คือคู่ที่ ยี่สิบสอง ทั้งหมดนี้เรียกว่าออโตโซม หรือว่าโครโมโซมร่างกายนะคะ ผู้ชายก็เหมือนกัน อันนี้ก็คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม จนมาถึงคู่ที่ ยี่สิบสอง นะคะ แต่จะมาแตกต่างกันที่โครโมโซมคู่สุดท้ายคือคู่ที่ ยี่สิบสาม ที่เป็นโครโมโซมเพศ ถ้าเป็นตัวใหญ่ทั้งคู่ก็คือโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ แสดงว่าอันนี้ระบุว่าเป็นโครโมโซมของเพศหญิง ถ้าตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็กก็แสดงว่าโครโมโซมเพศตัวนี้บ่งบอกถึงการเป็น เอ็กซ์ วาย ก็บ่งบอกว่าเป็นโครโมโซมของเพศชายนั่นเอง จบโครโมโซมไปแล้วนะคะ คุณครูมาต่อกันที่ ดี เอ็น เอ นะคะ ดี เอ็น เอ นะคะ ย่อมาจาก Deoxyribonucleic Acid นะคะ มันก็คือเจ้าสายของแท่งโครโมโซมที่มันเป็นแท่งๆปาท่องโก๋ถ้าจำได้นะ นะคะ มันจะขดเป็นแท่งก็เมื่อมันต้องการแบ่งเซลล์เพื่อที่มันจะได้เคลื่อนที่ได้สะดวก และถ้าคุณครูนะคะ คลี่สายที่มันพันกันเป็นเกลียวเป็นเกลียว และขยายมาเป็นภาพนี้ มันเรียกว่า ดี เอ็น เอ นั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้า ดี เอ็น เอ เนี่ยค่ะ ก็ประกอบไปด้วยสายสองสายก็คือสายตรงนี้ค่ะ คล้ายๆกับบันไดเนี่ย สายสองสายแบบนี้ค่ะ สายคู่แบบนี้สองสาย แล้วก็มีจุดเชื่อมกัน แล้วมันก็บิดเป็นเกลียวนะคะ บิดเป็นเกลียว คล้ายกับราวบันไดนะคะ เราเรียกสายนี้ว่าสาย ดี เอ็น เอ ซึ่งมันจะทำหน้าที่ ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปสู่รุ่นต่อรุ่นนะคะ ต่อมานะคะ ยีน ยีนอยู่ตรงไหนของ ดี เอ็น เอ ก็อย่างที่บอกอันนี้ทั้งสาย มันคือสายของ ดี เอ็น เอ ที่พันเป็นเกลียว ถ้าคุณครูตัดเฉพาะส่วนตรงนี้ ตรงนี้เราก็เรียกว่า ยีนนะคะ ตัดส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็เรียกว่ายีน ซึ่งยีนแต่ละตำแหน่งก็ควบคุมลักษณะที่แตกต่างกัน ตำแหน่งนี้อาจจะควบคุมเรื่องของความสูง ตำแหน่งนี้อาจจะคุม เรื่องของอา อาสีผิวนะคะ สีผิวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ยีนก็คือหน่วยพันธุกรรมที่ปรากฏอยู่บนสาย ดี เอ็น เอ ทำหน้าที่กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิต และก็จะถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกนะคะ
นะคะว่าหน่วยพันธุกรรมของเรานะคะจะอยู่ภายในเซลล์และภายในเซลล์จะมีองค์ประกอบที่สำคัญนั่นก็คือนิวเคลียสนะคะและในนิวเคลียสนะคะจะมีเส้นใยที่ขดพันไปพันมาตรงนี้นะคะเราเรียกเส้นใยนี้ว่าโครมา ตินนะคะซึ่งจะเป็นตัวที่นำลักษณะพันธุกรรมนะคะจากรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะไปสู่รุ่นลูกนะคะและเจ้าโครมาตินนะคะมันจะหดสั้นนะคะหน้าตาเป็นรูปร่างคล้ายกับแท่งปาท่องโก๋แบบนี้นะคะเราจะเรียกมันว่าโครโมโซมนะคะและโครโมโซมนะคะจะประกอบไปด้วยโครมาติดสองอันอันที่หนึ่งอันที่สองจุดที่เชื่อมกันตรงกลางตรงนี้นะคะเราเรียกว่าเซนโตเมียร์นะคะและถ้าเราคลายสายของ ดี เอ็น เอ นะคะจะเป็นลักษณะเป็นเกลียวแบบนี้เราเรียกมันว่า ดี เอ็น เอ นะคะและระหว่าง ดี เอ็น เอ นะคะถ้าคุณครูตัดเป็นช่วงๆตรงนี้นะคะก็จะมีรหัสพันธุกรรมที่เราเรียกว่ายีนปรากฏอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะก็จบเรื่องโครโมโซมยีนแล้วก็ ดี เอ็น เอ นะคะถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจนะคะก็ดูคลิปซ้ำทบทวนได้นะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดถูกใจเพจคุณครูด้วยนะคะที่ YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ